แก๊ปเลยนะคะ มาเรามากินกัน นี่น้ำ น้ำมีรูป I love you นะ I love you I love you มีหัวใจกับเพชรด้วย I love you
หนึ่งอะไรว่าหนึ่งอะไรวะหนึ่งสี่สองท้ายนะคะหนึ่งสี่
มาเรามากินกันเลย ตะเกีย
สอง
บ เราชอบตะเกียบสีเหลือง นี่ตะเกียบสีเหลือง
ท้ายค่ะ
อันดับแรกมากิน สาหร่าย
แล้วก็
สีชมพู รูปพิตตี้ก่อนเลยนะคะ
อะไรวะ อีกอันหนึ่ง
นี
หนึ่ง
่
หนึ่งสามสี่
ไอ้นนท์
หนึ่งสามสี่
เอามาส่งคนที่ค่ายมวยเนี่ยและเอ็งอยู่นี่เหรอ
เราไปคุยกันข้างล่างก่อนดีกว่า
กินน้ำอีก
ท้าย
คอแห้ง
ค่ะ
I love you อีกแล้ว ชานะคะ ชาแล้วผสมน้ำ แยกกัน แยกกัน ฝั่งนี้เป็นน้ำ ฝั่งนี้เป็นชา
แล้วแกเห็นไอ้วิวกับไอ้เอกที่ไหนอะ
อร่อยมาก
ฉันก็ไม่ได้เห็นไอ้เอกมันอยู่กับวิวหรอกนะ แต่ทุกอย่างมันน่าสงสัย
อันดับต่อไป
สงสัยอะไร
นี่สาหร่ายดำ
ฉันเห็นวิวร้องไห้อยู่ในห้อง กับของของไอ้เอกมัน ทีแรกก็ดูเหมือนว่า วิวจะลืมมันได้แล้ว
กินรูปก่อนกินรูป
แต่อยู่ๆก็คิดถึงมันอีก มันไม่น่าแปลกหรอก
ไปกินรูปแล้ว
และที่สำคัญนะ วิวกลับมาซ้อมมวยอีกเนี่ย
อ่าอันดับต่อไปก็สาหร่าย อร่อย
แล้วถ้าเกิดไอ้วิวกับไอ้เอกมาเจอกันจริงๆ
ทุกคนนะ
เอ็งจะว่ายังไง
ฉันจะไม่ยอมให้เอก
อืม
มาวุ่นวายกับวิวอีกแน่ๆ
มามากิน มากินเส้นกัน
เอ็งถามไอ้วิวหรือยังว่ามันต้องการแบบนี้หรือเปล่า
โอ้โห
ไม่จำเป็นต้องถามหรอกเว้ย วิวมันลูกฉัน มันรู้ว่าสิ่งที่ฉันต้องทำเนี่ย เพราะฉันรักมันเป็นห่วงมัน
เรื่องมันก็ผ่านมาตั้งนานแล้วเอ็งไม่คิดจะให้อภัยไอ้เอกบ้างหรือวะ
จนฉันตาย ก็ไม่มีทางให้อภัยมัน
ตัวเองนั่งรถแท็กซี่ลงบ้านก็ได้นะ
เล็งดูสิ่งที่มันทำสิ อยู่ๆมันก็ทิ้งวิวไป มันทำให้วิวเสียใจขนาดนั้น
โอเค
ฉันจะไม่ยอมให้มันกลับมาทำให้วิวเจ็บเหมือนเดิมอีกแน่
เสร็จแล้ว เรามากินน้ำกัน I love you อีกแล้วนี่ ชาน้ำหก เราเราจะมาทำเองนะคะ ใส่ถุงกลับไปเหมือนเดิม
เฮ้ยใครตด
ไม่รู้ หนูไม่ได้ตบ
ฮะ
หนูไม่ได้ตด
ตาลุนนะดิ
ไม่มีใครตอดมันเล่น เสียงมันออกไปเฉย
อ๋อ เอาปุ๊ตุตุตุ
นี่ มา I love you มาเรามาทำกัน
ฉันรู้ความจริงแล้วว่า
ดูดค่ะ ชดคนก่อน
ไอ้สามสี่
อืม
กับสี่สองเนี่ยนะ ที่จริงหนึ่งเจ็ดอ่ะ
นี่เราจะใส่เส้นเส
หนึ่งเจ็ดอยากจะได้ทุกใบเลยนะ
้น สีชมพูสาลาย นี่นี่นี่
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปควิกแสบกับ Club Friday The Series The Last Happy New Year ขอเชิญผู้ชมร่วมเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมควิซแสบแซบรับโชค เพียงเลือกคำตอบที่คิดว่าใช่ พร้อมเหตุผลสั้นๆที่ว่า ถ้าเลือกได้เราอยากเป็นใครใน Club Friday The Series The Last Happy New Year เพราะอะไร
ก็มองเห็นอยู่ ค่ะนะ น่าน่า
A พลอย สวย แสบ
มาเรามาคนกั
ที่พร้อม
น
พอชีวิตคู่มีปัญหา ก็หาอีกคนมาเติมเต็มความสุข บี วิว สวย รักคนด้วยหัวใจ ถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่มีความรัก
เราทำทีละอันก็ได้เรา
ความรักทำให้ทั้งเจ็บทั้งแสบไปทั้งใจ
เรามาแยกกันกันไง
แต่ก็ยังมั่นคงในความรัก
เราใส่เส้นๆลงไปก่อนในนี้เราจะทำแต่
ร่วมสนุกได้ที่ Facebook ควิกแสบ เหตุผลใครโดนใจที่สุด
เส้นๆก่อน
รับของรางวัล สิบ รางวัลทุกเดือน gift set จากบะห่มี่กึ่งสำเร็จรูปควิกแสบ
นี แบบนี้
นาราปิดทีวีได้แล้วไป
เส้นๆ
พิเศษจาก Club Friday The Series จำนวน สาม รางวัล และ gift set จาก
นาราจ๋า
จะเล
บะหมี่กึ่งสำเร็จรู่ปควิกแสบจำนวน
น
นาราจ๋า
สิบรางวัล ประกาศผลวันที่
ไปปิดทีวีได้แล้วลูก
สิบสองพฤษภาคมทาง Facebook ควิกแสบ
ปิดไฟปิดทีวีได้นอน
ไปตีไข่ก่อน โอ้ วันเราจะพังไหมเนี่ย
ไปหมดแล้ว อร่อยอยู่ แล้วเอามาบอกมาขายเพื่อน แต่อันนี้ไปแล้วอืมหนึ่งสามสี่ไปแล้ว
ใส่สีผสมลงหาไป
ใช่อันนี้จะแม
สีชมพู่ ปวดแล้วนะ ตุ๊บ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  คนคน ส่งไป
เอาสามสี่อ่ะเอาสาม
ส่งไป ไป
เอา
พอ
อืมเอาสามสี่ เอ้ย
แห้งแล้วใส่น้ำ
สี่สามใช่ไหม
น้ำตากไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงบ๊ายบาย
กู ปิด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  สี่สามจ้า อืม เบื่อ
แห้งยัง
สี่สาม
มาแล้วค่ะทุกคนน่าจะแห้งแล้ว อืม
ไม่ใช่สามสี่
โอ้ย หัวหัว โอ้ยสามสี่สามสามสองหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าห้าห้า ห้าห้าแปด หกศูนย์เจ็ดแปดแปดเจ็ด ห้าเจ็ดหกหก แห้งแล้วมั้ง นี่แห้งแล้วไม่มีน้ำหยดแล้ว สีชมพูด้วย
ถ้ามีเอาทุกใบ
ดูสิ หยิบกับมือ อ้อยรัดคอ ครัวเราน่าจะพังแน่
สี่สาม
บุคคลด้วยนะ ให้หักเงินเดือนพี่หมอนเพราะมาทำงานสาย
คิดผิดคิดใหม่ได้นะ มึงคิดดูดีๆ เดือนที่แล้วนะกู
โอ้ยหัว เออดูสิ ของละตกหมดเลย
หนึ่งสี่สอง เก้าสี่สองมั่งก็ดีนะ
กูตบไอ้สักกลิน เราสับสนเราสับสน
นี่ อันนี้เลยใส่น้ำลงไปตักตักน้ำ
มีสองสี่สามสองใบ
ใส่ ประมาณสิบช้อน หนึ่ง
อืม
สอง
เอาจ้า
สาม สี่ห้า
เอาจ้า
หก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
ทั้งหมดกี่ใบ
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ น่าจะได้แล้วเราคนกัน ตอกไข่ก่อน ตอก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 
ขอประทานโทษ มึงสองคนคุยกันนะไม่สนใจเหรอว่ากูยืนอยู่ตรงนี้
คิดเงิน
แล้ว เรารอประมาณสิบนาที ติ๊กตอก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  มาแล้วน่าจะได้แล้วน่าจะได้ ได้แล้วไม่มีน้ำหยด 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 มันเรามาเริ่มใส่ถุงกันเลย
จังหวะการเต้นของหัวใจ แค่เห็นหน้า
ดงแดงดงแดง
เดียวก็รู้แล้วว่าเราสอง
ดงแดงดงแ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 ดง แดงแดงแดงเชะเชะ แล้วก็อยากกินอีกอะฮะ ไม่มีข้าวเที่ยงกินแล้ว เราต้องอดตายในชีวิตนี้รอดให้รอดไม่งั้น
หกใบ
ไม่รอดตาย
อย่าไปฟังเสียงนกเสียงกา เข้าห้องกันดีกว่าจ้ะ
โอ้ยโอ้โหมานี่เหรอไม่ได้เลยพี่เนี่ยเห็นหล่อไม่ได้แต่ชวนเข้าห้องท่าเดียวเลยเนี่ย
ไวไฟนิดหน่อย
รอนะ
ตามสบายนะคะ
อะไรอ่ะ ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอ่ะนั่นนะพอพอนี่คืออะไรวะรุน
หืม
พอพอคือธนาคารอะไรอ่ะ
นี่
ไม่รู้
ธนาคารพอพอ
พอพอไม่รู้จัก
อะอะไรวะ
ก็ทอพอไทยพาณิชย์
ไม่ใช่นี่มันพอพอ กูก็เขียนบัญชีนี้มันเขียนพอพอกูจะรู้ไหม เอ้ย ธนาคารอะไรพอพอเนี่ย
ว่างแต่ตัก อยากนั่งนะจ๊ะ
ธนาคารอะไรพอพอเนี่ย
ส่งไปให้เก็บก่อนค่ะ คุณ แก้วด้วย ไม้ด้วย ไปก่อนนะคะ
พร้อมเพย์จ้ะแม่อ๋อ
ไปก่อนนะคะ
โอเค เออ กูนะกูพอพอไม่รู้ว่าเขาเขาใช้ ศัพท์แบบ ไอ้นี่กันตลอดเลยนะ จะรู้ไหมจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
เท่าไหร่วะเมื่อกี้
หมด หมด
ยังไม่คิดเงินเลย
ฉันเป็นเนชุโกะ
คิดเงิน
ฉันเป็นเนชุโกะ ฉันเป็นเนชุโกะ
คิดเงินจ้า
นานานา
เท่าไหร่
ฉันเป็นเนชุโกะ ฉันเป็นเนชุโกะฉันเป็นเนชุโกะโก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  เฮ้ทุกคน วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
เท่า
อย่าลืมกดไลค์
ไหร่
กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้เป็นช่องนาราไฮทำข้าวเอง ปริง งง อย่าลืมกดไลค์ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กด subscribe กดกระดิ่ง
หกร้อยจ้า
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ทรุณส่งคลิปนี้ไปในช่องนาราไฮให้หน่อย
คลิปไหน